เบนซ์นะครับคันนี้เบนซ์ C250 body 204 ดีเซลนะครับ CDI นะครับ ตอนนี้เราจะถอดปั๊มนะครับเอามาดูเรา โซ่รุ่นนี้จะไม่มี mark ผมก็เลยขึ้น mark เองนะครับ นี่นะครับแต้มสีไว้เองนะครับ เพราะว่า ไม่มีเราก็ไม่มีข้อมูลด้วยเราก็เลยทำตามแบบนี้เอา mark ทุกจุดนะครับ นี่ครับ mark ทุกจุด ทำขึ้นมาเองนะครับ โซ่นี่ก็ mark ถอดปั๊มก่อนถอดปั๊มให้เราถอดตัวดันโซ่ออกก่อนนะครับดันโซ่อยู่ฝั่งนี้ ดันโซ่นะครับ ไม่ต้อง มัน ตัวดันโซ่ฝั่งนี้เราถอดออกนะครับ แล้วต่อไปเราจะไปดู ขั้นตอนการถอดนะครับ นี่คือ นี่จำลองให้ดูนะครับนี่คือตัวดันโซ่ถอดมา เสร็จแล้วนะครับต่อไป จะถอดปั๊ม อันนี้คือน็อต ปั๊มน็อตปั๊มจะมีอยู่3ตัวนี่นะครับตอนนี้เราถอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดึงออก ถอดเสร็จแล้วเราดึงออกได้เลยนะครับ ตอนแรกผมก็หลงทางตั้งนานว่าจะถอดยังไง นะครับ นี่ครับนี่เราดึงออกมาดูแล้วนะครับ ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ยากนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกผมหลงว่า ตัวนี้ ดึงออกทีหลังแต่กลายเป็นว่ามันอยู่ด้วยกันนะครับเป็นเฟืองถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเอาเฟืองออก น็อตปั๊มอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ไปต่อไปเราก็ถอดมา ซ่อมปั๊มนะครับ นี่คือการถอดปั๊มดีเซล นะครับ คือการถอดปั๊มดีเซล C250 นะครับ เทคนิคไม่มีอะไรมาก ตัว mark โซ่เราก็ต้องทำก็ได้แต่ว่าผม safety ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับผมต่อไปก็จะทำการซ่อมครับผม